สวัสดีครับพบกับดักล่าสายแป๊กวันนี้เรามาปักเบ็ดปรัทช้อนกันนะครับอนนะไรเขียนทริวิวทอดจับกันเมื่อคืนนี้เป็นวิธีชาวบ้านคนเรื่องนี้ดูนะครับเยอะครับวันนี้อุปกรณ์ สามสิบคันวันนี้เราจะได้กันกี่ตัวต 3. 3> ตขันสามคป้องคอบลุกหนาวต้อีมั้ยตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่หมายนะครับ จานตีถ้าจะหนาวมากครับวันนี้โอ้โหปลาขึ้นเห็นเห็นเลยครับนี่ก็โอ้ยไอ้ชนโกบไอ้ชนืไอ้ชนชนเลโกบไอ้ชนมีค่าหรอเว้ยออแล้วครับเราก็เดินทางเข้าสู่หมายเรียบร้อยนี่มีนลุ้นนี้มีลุ้นลงได้อย่างไ่เยวิธีการเยเยอะนะครับ เดี่ยวจากข้างล่างนะครับรอดปากขึ้นมาอย่างนี้ให้อยู่ระหว่างจมูกนะครับอย่าให้โดนจมูกมันดูคลิปมาเดี๋ยวมันจะหาใจไปเราก็นึกว่าคลิปเอง นัลมันเละตรงนั้นตัวตื้นนี่เละนี่นนนต้องแหวกด้วยลรอครับ โอ oh, มันเป็นสูตรใช่ไหมครับอืมเรื่องเป็นเทคนิคใช่ไหมครับต้องแหวก เขียดนี่ต้องให้อยู่ยังไงครับอยู่พิวน้ำหน่อยโอ้ต้องให้เจ๊ะน้ำใช่ปะครับน้ำหน่อยจะได้ฟิตเป็นอย่างงี้นี่เองติดติดสองคันช่วยกันจำด้วยนะครับพี่น้องนี่ไลฟ์เลยนี่เปิดไฟหน่อยสิน้ำมืด ้น้ำใส่เจลอย่างนี้เลยใช่ไหมก็ด้เดี๋ยวไม่ต้องถอนไปดินทปแก่งตายจริงแก้งตายเนยเก่งมากนะนาจะได้รับตุกตาทองอันนไม่มียุงนี่ยูไม่มุดหรือตัดได้เลยอะไรนะ ยุงเยอะครับอ๋อธรรมดาอ้าวลุงไปดั่งอะไรในเรือนะโอ๋อกินน้ำชา Nguyên nơi, đến nơi, dành dù Mà mọi người mắc mệt lắm đến bà mày mất mặt mày mất mặt mày mất mày mất mày mất mặt mày ตายไวยังครับไปโดนเลี่ยมมันหรือว่าผนงานเป็นไงมั้งครับยังครับตอนนี้ S <S สมกับชื่อแต่มันต้องตามเสียงอ่อยๆด้วยแต่เราก็อาจจะยังยังมีความว่างอยู่อีกหลายคันครับต้องโดนเขาสักคันน,ะนี่นี่โอ้โหิบจัด,ดอ,อยดดู่มาดูมาดูโอ้ขุดยา่าไปแล้วโอ้โหคันโกงครับ<ฮ>อุ้ยอะไรอะ่ะไอช้อนย้อยครับ เดี๋ยวนะครับอ๋อแวกให้ดูแพลก่อนนี่ไงนี่ไงนี่เจอแล้วอ๋อหลอกลั่นคันโกงครับช่วงนี้สายแป๊กในช่วงนี้ปลาไม่ค่อยกินหน้าดินเราก็ต้องเอยเปลี่ยนวิธีมหาการหากินหาอยู่หาอยู่หากินแบบนี้นะครับต้องจับกันปลาอัมพวาดีงาน ลุปป่ะรูปรแล้วสายก็หลังสวยขาดเป็นมุนที่ไิตี้บอกเลยขาดเลยขาดป่ะขาดอาจารย์จะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยครับว้าวครับวันนี้เราก็ได้กันมาตัวหนึ่งครับ ใช้เวลาประมาณชั ava, ่วโมงกว่าเดี๋ยวตอนเช้าเราเดี๋ยวตอนเช้าจะมาอีกรอบหนึ่งเก็บมาสามปีแล้วห็นเรื่องขาดเป็นเปื่อยเป็นเปื่อยเดี๋ยวเราเช้าเราจะส่งงานอีกรอบนึงนะครับวันนี้เราตั้งใจนอนเป้าอยู่ในคืนนะครับครับเราอยู่กันคืนหนึ่งเพราะเราขั้งเมียในบ้านแล้ว กั้งเมียไว้ในบ้านนะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใช่ไหมครับเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าอีกทีนึ่งรบรรยากาศยามเช้าน่าพี่เป่ง สายแตกดูครับโอ้โหเละเลยครับคงไม่ไม่เหมาะแหละเกี่ยปากไม่ดีอะ่ะต้องต้อง,ห,งห้างต้องเอวเลยสามสิบเ, <30 S 1> เหลือยี่สิบเก้าเลยครับตอนนี้สมาชิกเรา <c oughs> <c oughs> ปลาเอาไปคันหนึ่งเลยครับไม่น่าเชื่อต้องเชื่อครับ vu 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 cái bọt vu mượn. <laughs> oh, mò <léo> <cười> <nương>. <cười> mò <léo đi. cười> ทุกตัวครับเดี๋ยวต้องมีแมตล้างแขนงอจาเฮ้ยอะไรมันโผล่ขึ้นมาโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอะไรนะอ๋อวันนี้ก่อนก็ได้เก็บก่อน เละถูกตัวครับต้องเบ็ดนะต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่เละมาเลยตัวที่สองมาแล้ว ขันโกงล็อกลั่นขันโกงครับมาแล้วครับตัวที่สองอ่าอ่าไปไงแอะแอะแอะยังดิ้นยังดิ้นแอะแอะแอะ

โอ้โหสายพอได้ครับเขียดยังอยู่ด้วยอี๋มาแล้วสี่แล้วสี่หน่วยปิตดูครับเดี๋ยวดูวิธีเกี่ยวนะครับ จากที่เราเกี่ยวปากเมื่อคืนเรียบร้อยตายเสด,เด็จเนี่วันนี้ฟิตอยู่เลยเนะี่ยเกี่ยวไงดูไปดูทีนี่นะครับเกี่ยวขาครับเกี่ยวขารอดมานี่เลยจากของ อัันนนวี้ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเอาเลยครับเจอฝูงควายตามแล้วครับถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับจบภารกิจการล่าประช๊อบถึงกระเทียงเราวันนี้นะครับหลังจากที่ลงมารวมเมื่อคืนนี้ด้วย 5ตัวครับใส่แตกไปเยอะเป็นขาดเเดี๋ยวรอดูก็ไปเดี๋ยวนี้เราจะย้ายหม่ใหม่อีกครันครับฝากครับฝากนะนติดตามคนไลค์ตั้อยั้มทาเลย่อนนะับเราทงานนักล่าไสต์แป็กครับ